พื่อนแล้วนะครับ วันนี้พบกับผมครับ โฟม Channel เหมือนเดิมนะครับเด็กแกมก็นั่นแหละครับ ผมจะขออนุญาตปรับให้มันเช้าก่อนนะครับ ศูนย์นะครับ ไป โอ้มันโอ้ my god เอา creeper เหรอ creeper มันมาระเบิดตอนไหนนะผมยังไม่รู้เลย หรือผมพูดไว้ว่า คิดไม่ออกครับ ตอนนี้คือกำลังมันใช่กำลังเมาไม่เป็นโอ้โหยากเลย โอเคครับผมต้องแบบนี้ดีกว่าครับ โอเคนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะมันน่าจะมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น ตรงนี้นะตรงนี้ คิดตรงนี้ขุดแล้วนะครับ มาคำสั่งไม่ได้ว่ะ S I M E แล้วก็ T H E D S E T S E T แล้วก็0ใช่ไหมมันทำอย่างนี้ไม่ได้อ่ะเป็นเพราะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ H for อ่ะ โอ้โห ก็บอยทับครับผมแล้ว S S A Y ผมชื่อสตีฟ S I M E L S E T T T 0นะฮะ มันก็ไม่ได้งั้นปล่อยมันเลยครับผม ก็พานี้เราก็ ทำแลนดีครับ พานี้ โอเคนะครับตั้งใจแล้วว่า part นี้นะครับเราจะพยายามหาแร่นะครับ เรือเจอหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ผมก็ขอขุดนี่ ก่อนนะครับ ก็ขุดกันไปเร็วครับผม เราจะต้องทำให้ไวที่สุด โอเคครับ นี่เรากำลัง ทำ โอ้พังครับพัง สอง ผมได้เปลี่ยนแล้วนะครับจะไม่คราฟเองแล้วโอ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มันมาไง ตายซะ น่าจะมีตัวอื่นด้วยนะถ้าผมจำได้ น่าจะมีตัวอื่นด้วย เนี่ยครับครบแล้ว1 2 3โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังขุด รอนะครับรอเช้า นะครับก็ขุดตุนไว้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว เราก็จะต้องไปนี่แล้วเนาะ จะต้องไปสร้างบ้าน สร้างถิ่นฐานที่อยู่นะฮะ ก็สร้างไปก่อนนะครับ เราสร้างเป็นกระต๊อบดิน น่าจะได้นะครับกระต๊อบดินนะฮะแล้วตอนนี้ก็ขุดหินไปเรื่อยๆก่อน เนี่ยสร้างใกล้ๆกับตรงนี้นะครับ ถ้าไกลกว่าตรงนี้นะครับมันจะไม่ดีนะครับก็ อันนี้ก็ขุดมายาวๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาแล้ว เชื่อ ขุดมันเข้าไป ตอนนี้เรากำลังขุดกันอยู่นะครับ ขุดกันไปเรื่อยๆครับผม ขุดกันไปเรื่อยๆนะครับ หินขุดจนกว่าอันนี้จะพัง ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เก็บทุนมันเอาไว้ ตอนนี้ก็น่าจะไม่เช้าสักที นะครับก็ลองผมขออนุญาตนะครับลองดูก่อนตอนนี้ผมชื่อสตีฟอยู่ดีก็ชื่อสตีฟอยู่เลยดูกันนะปรับเสร็จแล้ว add-on ไม่มีอะไรใส่เนาะก็ F O อะไรนี่ก็ไม่น่าใส่ได้ ลบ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  ปล่อยมันครับผมอ้าวเช้าแล้ว โอเค ว้าย เฮ้ย อะไรกัน ไม่ต้องออกมาเลย อุดเลย ไม่ต้องเลย เกือบตาย กดไปแล้วแย่ผม เมื่อกี้อยู่ดีก็โดน creeper บุ้ม อยู่ดีดี เอ้ยแต่แม่นี้มาขุดได้เยอะจัง เอาซีซี่เราจะรีบสร้างบ้าน พอแล้ว โว้เยี่ยม เราไปสร้างบ้านก่อนนะอันดับก่อนแรกก่อนเราจะไปสร้างบ้านนะฮะอันดับแรก แอปเปิล แอปเปิล มาเจอนี่ไงครับคอ ไปไม่ได้โอเคเดี๋ยวนะ ว้าว ขี่เราจะสร้างบ้าน กัน นี่ก็คือแบบ โอ้ยผมวางผิดจบแล้ว ให้แต่เรื่องของมันด้วยบ้านไม่ต้องใหญ่มาก วางผิดจนผมทนไม่ได้โอ้ยลงยาว ทักษิณยองโอ เด ชัก ทุบมันเข้าไปโอเคได้แล้วไปกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมืองที่ผมจะเอาไว้ นู่นครับนี่ โอเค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 ได้อยู่นะครับ วางต่อ ทุบแม่ม นี่ก็คือนี่ครับ กับนี่ครับต่อนะครับ วางเลยครับ นนฝั่งนู้นด้วยหนึ่งอันใช่ไหมตรงมา สองสองแล้วกันสามสามแล้วกันสี่ ต้องเป็นประตูใหญ่ครับถึงจะทำมาเท่ากันโอเคไม่ต้องประตูใหญ่ โอเคโอ้ยในนี้มีแต่แปลง ต้องย่อตัว ไปต่อไปต่อไปต่อไปไปต่อไปไปต่อไป ไปต่อไปไปต่อไปไปต่อไป ลงไปเอา นี่นะครับ ก็ได้ มาแล้ว โจะ โจะโจะ โจะโจะโอ้ my god ก็อาจจะเงียบนะครับ แต่การสร้างบ้านสำหรับผมแล้วมันคือ งานที่ ต้องใช้สมาธินิดนึงครับเพราะว่าถ้าวางผิดแม้แต่บล็อกเดียวนะครับบ้านจะดูแบบ คือรุงรังไม่สวยไปเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้สร้างสวยงามมากแล้วผมสร้างพออยู่ได้นะครับ เป็นไปได้ว่า อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ คนละเรื่องแล้วครับ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้อย่างสวยงามบ้านหลังนี้ อาจจะได้ยินเสียงหนังเป็นบาง เสียงคุณก็ได้ยินเสียงเสียงเดียวเลยนะฮะ อ๋อโอ๊ย เจ็บละ เป็นไปได้เช่นไรที่ทำไมไม่มีใครรับรู้ ผมอาจจะเงียบไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เสียงถ้าเสียงใครรบกวน ขอโทษด้วยนะครับ
เฮ้ยพูดดีๆกับเขาได้นะใจเย็นๆก่อน
แล้วของเอง แล้วว่าถ้าอาทิตย์เขาส่งเลย คงไม่พอใจแน่
หมาร้องแจ้วน่าเบื่อจัง มาครับเสียง
ไปเลย ไปสิ ไม่มีใครว่าอะไร ไอ้พงษ์แม่กูก็นึกว่าอยู่ไอ้เปิดประตูให้มันหน่อย ออก
มีคำหยาบด้วย ต้องพูดเบาๆนะครับเดี๋ยว เขาได้ยินเนาะ
ไป ไปเลย ไปเลยวิ่งเลย วิ่งไม่มีใครว่า ไปดิ วิ่งเลย ไม่มีใครว่าไปเลย ออกไปดิ
หมาบ้านผม
เดี๋ยวมึงเรียกกูไปมึงโดนตีนะ หายเนี่ยจะดูข่าวกันหน่อยเถอะ เรียกจังเลย เรียกทำเหี้ยอะไร
ต้องคอยคุยดูว่าเก่าเก่า ยิ่งกันมา มันเข้ามาอีกแล้ว ผมจะให้ต้องต้นมันก็ไม่ได้นะเพราะผมเรียนตรงนี้
ต้องมาโอ้นะ แม่ดูข่าวแป๊บเดียว
เปิดนะจ๊ะว่าว้าว มันมาเยอะมาก ขออนุญาตปิดมอนนะครับ ต้องกดผิด นี่มา เล่นเกมนะครับ ตอนนี้บ้านก็อาจจะไม่เสร็จใน part นี้นะครับ แต่ part นี้ก็ได้รับความสนุกกันไปเต็มอิ่ม นะครับผม กับคือของก็หมด หนี่ผมก็นี่นะครับ โอเคนะครับผมใช้ไอ้นี่อเล็กซ์นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ